กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มีโครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้าน สู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง ที่มุ่งหวังให้เกิดการปรับโครงสร้างการผลิต ภาคการเกษตรในระดับหมู่บ้าน จัดทำแผนธุรกิจเกษตรรายสินค้า เข้าถึงแหล่งทุน ตลอดจนเข้าถึงนวัตกรรมและเทคโนโลยีที่จำเป็น บ้านป่าโมงหมู่ที่1 ตำบลป่าโมง อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี มีพื้นที่ 1,998 ไร่ ประชากรประมาณ 530 ราย ร้อยละ 90 ของประชากร ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ทำนาข้าว บ้านป่าโมงหมู่ที่ 1 เป็นหมู่บ้านนำร่อง ภายใต้โครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้าน สู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง ซึ่งมีกลุ่มวิสาหกิจเกษตรเพื่ออาชีพ ได้จัดตั้งเมื่อวันที่ 30 พฤศจิกายน 2560 ปัจจุบันมีสมาชิก 20 ราย มีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยเหลือสมาชิกในการสร้างรายได้ให้กับสมาชิก
สวัสดีค่ะ ชื่อนางวัชราพรแก่นศรีนะคะ เป็นตัวแทนเกษตรกรกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกษตรเพื่ออาชีพ หมู่1บ้านป่าโมงตำบลป่าโมงค่ะ ปัจจุบันนะคะ คือเกษตรกรของเราในกลุ่มเรานี่เลี้ยงโคเป็นเลี้ยงโคแม่ผลิตลูกอยู่แล้วนะคะ คือตรงนั้นอ่ะมันใช้เวลางานในการขาย ทีนี้เราได้รับคำแนะนำจากท่านเกษตรจังหวัดนะคะ และก็ปศุสัตว์จังหวัดว่าเลี้ยงโคขุนเป็นโคขุนระยะสั้น เป็นรายได้ดี เพราะว่าประชาชนส่วนมากถ้าเลี้ยงต้นน้ำแล้ว ไม่อยากขายก็คือมีความรักก็เลยเปลี่ยนมาเป็นเลี้ยงโคขุนค่ะ
กลุ่มวิสาหกิจเกษตรเพื่ออาชีพ ทำนาเป็นอาชีพหลัก และเลี้ยงโคเป็นอาชีพเสริม แต่ยังขาดงบประมาณในการลงทุน จึงไม่สามารถเพิ่มผลผลิต ผลิตโคเนื้อให้เพียงพอต่อความต้องการของตลาด ทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของสมาชิกยังติดกับดักความยากจน ทางกลุ่มวิสาหกิจจึงช่วยกันเสาะแสวงหาแหล่งทุนดอกเบี้ยต่ำ เพื่อประกอบอาชีพ จนได้รับข่าวสารการประชาสัมพันธ์ของกองทุนสงเคราะห์เกษตรกร
ในการเตรียมความพร้อมนะคะ เราก็จะศึกษาโครงการโดยศึกษากับปศุสัตว์เกษตรจังหวัดเกษตรอำเภอนะคะว่า มีความเป็นไปเป็นมาอย่างไงในการเลี้ยงโคขุนนะคะ ของเราทำโคขุนว่ามีต้นทุนเป็นยังไงขายที่ไหนแล้วก็มีการไปดูงานที่ราศีสไลด์ฟาร์มของกำนันเตียงนะคะ
สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดอุบลราชธานี ภายใต้โครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้าน สู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ได้จัดเวที ประชุมหารือร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ให้คำแนะนำแนวทางการสร้างอาชีพ การจัดทำโครงการ เพื่อมุ่งสู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง แก่กลุ่มวิสาหกิจ ซึ่งทางกลุ่มได้ยื่นเสนอ โครงการสร้างอาชีพโคขุน เพื่อเป็นอาชีพที่สร้างรายได้ให้แก่สมาชิกในกลุ่มวิสาหกิจ ด้านแหล่งทุนของกลุ่ม กองทุนสงเคราะห์เกษตรกรได้เข้ามาสนับสนุนเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำ และลงพื้นที่จริง พิจารณาความพร้อมความเป็นไปได้ของการจัดทำโครงการ ตลอดจนให้คำแนะนำการเลี้ยงโค แก่กลุ่มวิสาหกิจเกษตรเพื่ออาชีพ ซึ่งกองทุนสงเคราะห์เกษตรกรได้อนุมัติเงินกู้จำนวน 5 ล้านบาท ทั้งนี้กลุ่มวิสาหกิจเกษตรเพื่ออาชีพ ได้ลงนามในสัญญารับมอบเงินสนับสนุน งวดที่ 1 จำนวน 800,000 บาท เพื่อก่อสร้างโรงเรือนเลี้ยงโคขุน ที่ได้มาตรฐาน GFM Farm และจะดำเนินการรับมอบเงินกู้ในงวดที่ 2 อีกจำนวน 4,200,000 บาท ในวันที่ 18 สิงหาคม 2565 ในการซื้อปัจจัยการผลิต
หน่วยงานของภาครัฐนะคะ เข้ามาส่งเสริมในส่วนของอาชีพโคขุนก็คือ 1. อบรมสมาร์ทฟาร์มให้ 2. อบรมการทำอาหารนะคะ ลดต้นทุนให้กับเกษตรกรในการเลี้ยงโคขุนค่ะ วิสาหกิจก็ดีใจนะคะ เพราะว่าจะได้นำเงินที่ได้มานะคะ ไปสร้างอาชีพให้เกิดรายได้ ในชุมชนให้กับสมาชิกในวิสาหกิจมีรายได้ แล้วก็ เลี้ยงครอบครัวได้ เพื่อให้มีชีวิตเป็นอยู่ที่ดีขึ้นค่ะ